แล้วนี่เอาฟอร์มไม่ยังครเบอเอาฟอร์มนะคุณพี่สายมายืนหน่อยคายช้างค่ะมานะคะคนยกคนยกคนยกเป็นนักร้องหอันดับหนึ่งเซ่ในกูเกิลนะคะที่ติดเลย่งี้คือแบบไงบ้างคะพี่ต่ายตอนแรกเลยความรู้สึกแรกเลยคือคือรู้สึกว่าเขาตอนนี้มันมีกระแสอะไรทําไมทําไมถึงแบบว่าพีเสิร์ฟขึ้นมาว่าเป็นแบบนักร้องหญิงอันดับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถามเพื่อนๆพอ้องน้องพี่ในในทีมงานเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ เราเราก็แอบงงอยู่เหมือนกันแต่แต่ว่าก็ก,ก็ขอบคุณนะคะสาหรับการที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็เสร์ชเข้าไปจะด้วยความรู้สึกอะไรก็ตามค่ะแต่ว่านั่นก็คือเอป็นกำลังใจให้เราเพราะว่าเราก็เป็นศิลปินมาในเส้นทางมันเองก็20ปีแล้วเนาะจะด้วยที่ทุกคนตั้งใจฟังเพลงเราก็ตามให้เราเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าให้เราเป็นต้นแบบหรืออะไรก็ตามแต่ก็ ขอบคุณสาหรับการติดตามนะคะเสิร์ฟเข้าไปชมด้วยกันให้กําลังใจก็ถือว่าเป็นหนึ่งกาลังใจแล้วค่ะอย่างเพื่นคุณต่ายเองถือว่าครองใจแฟนคนรุกน่มานานหลายปีเลยแบบเป็นอันดับหนึ่งมานานหลายปีคุณต่ายเาเรียกว่าเราตั้งนานไาตั้งนานเราไม่ได้จะบอกว่ายังไงดีอ่ะเรียกเรียกเรียกว่าขอบคุณกับกับกับเส้นทาง20ปีค่ะว่าวันนี้เราเราได้อะไรกสุกับเส้นทางอะไรอย่างนี้บอกว่า เราไม่ได้แค่เดินตามความฝันเนาะจะเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานให้กับชีวิตของตัวเองก็ว่าได้เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงที่เราอยู่อยู่กับเส้นทางนี้จริงๆแล้วก็เป็นนักร้องในวงการจริงๆนะคะและ้แลวก็ทำต่างๆที่ทุกคนจะบัญญัติขึ้นมาอะไรก็ตามแต่ว่าแต่ก็มองว่าน,น,นี่นี่คือกำลังใจของทุกคนในการที่จะสื่อสารที่แตกต่างกันนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ยิ่งคอยตอบย้ำให้เราว่า20ปีที่เราสู้มาเราไม่ได้เสียหลายอะไรเลยที่เรา<ๆ>เราอดทนแล้วเราต่อสู้แล้วเราก็ ฝากปันกับมันแล้วเราก็ตั้งใจกับทุกอย่างที่โอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเราวันนี้ดีใจมากนะคะที่ทุ่มเพทุกพี่นาทีนี่ได้มีโอกาสได้เป็นศิลปินก็ดีใจมากที่ทุกคนยังอยู่ร่วมเส้นทาง20ปีกับต่ายเราติดตัวกอนแบ่ต่ายคือสิ่งไหนที่ทําให้รู้สึกว่าเราอยู่ได้ขนาดนี้เป็นนานขนาดนี้อยู่มาเส้นทาง20ปีใช่เส้นทาง20ปีเพราะไม่ง่ายเลยนะคะที่จะแบบมีนักร้องหญิงที่อยู่ได้นานขนาดนี้ อะไรบ้างใช่ไหมคะที่ทําให้อยู่มาได้จน20ปีจริงๆเป็นสิงหนึ่งที่ย้อนกลับไปมองที่พี่ศิลปินคนอื่นในค่ายเขาแค่ว่าในค่ายนะคะอย่างอย่างรุ่นใหญ่อย่างพี่เพิร์ดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ก๊อสอย่างเงี้ยคะ่ะพี่นางสิริพรหรือว่าพี่ไม้อย่างเงี้ยคะ่ะเราก็เห็นการใช้ชีวิตคือความเอาความเป็นจริงเนาะเอาความเป็นจริงที่ทุกคนคือคือร้องเพลงออกมาจากใจเราสัมผัสได้ว่าทุกคน เป็นต้นแบบให้เราเป็นครูให้เรามาโดยตลอดเราก็จะเฝ้ามองพี่พี่มาเราเราไม่ได้แค่ติดตามผลง,งานของพี่พี่เขาด้วยนะคะพอได้มาอยู่ค่ายเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเออพี่พี่ทุกคนทํายังไงนะถึงอยู่มานานกว่าเราอีกอคือบางคนมาถามต่ว่าเออ่อเราอยู่มา20ปีอะคือบางทีต่ก็เพิ่งตามมาตามหลังนะคะเราอาจจะเราอาย,ยังเป็นน้องใหม่อยู่ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต่ก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันว่าหลังจาก20ปีนี้ไป เราจะยังอยู่ตรงนี้ได้ไหมเหมือนพี่ๆเขาหรือเปล่าซึ่งอยากจะบอกว่าคนเดินๆก็เป็นตำนานให้กับตา่ายเหมือนกันต่ายเองก็เป็นน้องคนหนึ่งที่เดินทาม,มาด้วยที่ทุกคนเป็นต้นแบบให้กับเราค่ะก็ดีใจมากสําหรับเส้นทางในวันนี้ค่ะชีวิตเราต้องกลับมาก็แบบว่าก็ยกให้ี่ต่ายเป็นไอน้องเหมือนกันขอบคุณนะคะจริงๆก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่นอกจากฟังเพลงแล้วก็ยกให้พี่ต่ายเป็นเป็นเป็นต้นแบบ เป็นแบบยางเป็นแรงบันดาลใจดีใจมากนะคะที่วันนี้ไต่ไม่ได้แค่ร้องเพลงออกไปให้ทุกคนได้ฟังมีความอร,อร้อนและมีความสุขนะคะแต่ว่าบทเพลงแล้วก็เส้นทางชีวิตที่บางคนอาจจะได้ฟังบทสัมภาษณ์มันอาจจะไปอา,อาจจะไปโดนความรู้สึกของใครบางคนที่อยากจะให้ลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ดีหรือทำในสิ่งที่ต่เคยทำแล้วเราทำได้เราประสบความสำเร็จ น้องๆก็อยากจะมองว่าอยากจะลองทําเหมือนพี่ต่ายบ้างอันนี้แอบรู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณที่หลายๆคนกลับมาเล่าให้พี่ต่ายฟังด้วยนะคะว่าหนูเรียนจบเพราะพี่นะหนูมีงานทำที่ดีเพราะพี่หนูจากจากการที่หนูหรือผมเป็นคนที่ไม่เอาไหนก็ได้เรียนรู้เส้นทางของพี่ต่ายแล้วก็นําไปเป็นต้นแบบจนเขาก็สามารถที่จะก้าวข้ามมาเลยบางอย่างนะคะจากที่เป็นคนที่ไม่ไม,ไ,มไม่ได้ตั้งใจทําอะไรก็ มีอะไรบางอย่างที่ทําให้เขาภูมิใจได้ในความเป็นต้นแบบของเราดีใจมากค่ะในวงการลูกฟุ่งนี้ค่ะที่พี่ต่ายก็มีเห็นหลายครั้งที่แบบมีการปรับเปลี่ยนล่าสุดก็คือมาเต้นมาโชว์มีโซโชว์สเต e ปมากขึ้นคิดว่าสิ่งนี้คือการปรับตัวที่จะอยู่ในวงการลกุ่งต่อไปได้อีกนานๆอยู่ครัเกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยวไหมใช่ไหมคะที่มีการปรับเปลี่ยนในในเรื่องของการเกี่ยวเกี่ยวใช่ไหมคะออกสเต็ปเกี่ยวค่ะ เกี่ยวคะ่ะเกี่ยวว้าวมากพูดมาแล้วคนรู้ <laughs> เกี่ยวเกีียววมากคะ่ะคือคือพยายามที่จะทำลายกำแพงตรงนี้มันมานานหลายปีมากนะคะ<ม>จริงๆถ้าหลายๆคนได้ได้ติดตามเพลงของต่ายจะเห็นว่ามันจะมีอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าคู่บ่าวนินจาซึ่งตอนนั้นคือความคิดว่าเป็นความตั้งใจของปูสลานะคะว่าอยากจะให้มีมีมีภาพที่เปลี่ยน<ม>เพราะว่าต่เองก็คือร้องเพลงช้ามาตลอด<ม>แทุกคนปเป็นภาพจําไป,ไปแล้วจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ถนัดแล้วเรารู้สึกมั่นใจที่จะร้องเพลงช้าอยู่แล้วนะคะแต่แต่ว่าเพลงนั้นอะ่ะมันอาจจะด้วยอะไรไม่รู้ด้วยกําแพงด้วยความไม่กล้าด้วยความที่ที่ที่เรามีประสบการณ์น้อยแล้วก็มีเวลาในการซ้อมน้อยมากๆามันทําให้ไม่กล้าที่จะกลับไปดูมิวสิกวิดีโอตัวเองเลยจนบันนี้แล้วนะ,ะ <laughs> แต่แต่ว่าพอครั้งนี้ครูสลาให้โจทย์มาว่าจะต้องเต้น ตอนแรกคือจะร้องเพลงนี้เราไม่ได้ติดเลยเพราะว่าเราตั้งใจร้องเพลงมาแล้วคิดว่าในห้องอัดเราไม่น่าจะมีปัญหาก็ครูบาอาจารย์นำพาเราให้ให้ร้องเพลงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แน่นอน,นอยู่แล้วในศัาว,ว่าที่เรามีแต่ว่าพอมาถึงเรื่องของการเต้นเกือเอาอีกแล้ว <c oughs> คือตั้งคำถามแล้วว่าวันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสถามครูเลยเหมือกนกันนะคะว่าคิดอะไรอยู่แต่คิดว่าครกกูก็น่าจะอยากอยากอยากให้มันมีภาาเปลี่ยน แล้วก็อยากจะให้หน้าเวทีอ่ะมันมีอะไรที่มันดูดูเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เพียงแค่มีคาดวัฒนธรรมที่เป็นเรื่องของการสอนลามแล้วก็มามาเป็นเรื่องของเพลงช้าเพลงดังเพลงฮิตเรามีมาหมดแล้วใช่ค่ะก็เพลงนี้ก็ต้องขอบคุณที่หลายๆคนคือชื่นชมเข้ามาถึงแม้ว่าเราเราได้ฟังความเมนต์นี่แหละเราก็จะเขินทุกทีแล้วก็เวลาคนขอมาหน้าเวทีให้เราเต้น แล้วก็ยังยังติดความความขื่นอายอยู่แต่เราก็ทําได้เต็มที่วันนี้คิดว่าอะไรกําแพงอะไรบางอย่างไปประมาณนึงแล้วค่ะแล้วในอนาคตจะแบบสลาดจะซื้อไพรส์แบบแต่งเร็วให้เต้นเออจะมีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อเนื่องไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบจริงๆค่ะ ใน,ในแต่ละเพลงในแต่ละซิงเกิลน,นะคะแล้วก็เป็นอัลบั้มเนี่ยจะเป็น,เป,นเป็นการมองภาพรวมของโปรดิวเซอร์เนาะอยา่างเพลงเร็วนี้ก็เหมือนกันนะคะแต่เองก็ก็ไม่ได้ถูกส่งข่าวก่อนล่วงหน้าว่าจะมีเพลงเร็วให้รีบเต้นซึ่งก็พอได้รับโจทย์มาเราก็ทําให้เต็มที่ใช่ค่ะซึ่ง,ซ,งซึ่งวันนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกันพี่แต่นรู้สึกว่าการอยู่ในวงการหน่ปีมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำบ้างที่แบบ ที่จะอยากโชว์ให้เป็นแฟนได้เห็นมีอะไรที่แบบเราอยากจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการเต้นนี่แหละค่ะจริงๆนั่นจะเป็นจิกหนึ่งที่เซอร์ไพรส์กับหลายๆคนด้วยนะคะเซอร์ไพรส์กับตัวเองด้วยนะคะคนเดิมๆทากเพลงหนึ่งอาจจะซ้อมแค่บันเดียวแล้วเขาเขาก็น่าจะถ่ายมีสี่วิดีโอได้แล้วแต่ของต่ายเพื่อต่อท่าอยู่2วันแล้วเราก็ไปซ้อมอีกประมาณยีกสิบ30วันแล้วเรากลับมาถ่ายเพลงนี้คือมัน คิดว่ามันที่สุดในชีวิตของตัวเองแล้วค่ะ <laughs> ก็พยาย <Rey> ามพยายามจะสอนถ้ามีโอกาสค่ะเพราะว่า,วา <S <S คิดว่าถ้าเราถ,าถ้าเราสอนเขาได้แล้วเราก็จะทบทวนท่าตัวเองได,ได้ได้มากขึ้นอย่ไงค่ะเองก็จะจําได้ขึ้นแล้วก็จะรู้สึกแบบปั่นใจมากขึ้นคือตาขาขออนุญาตถามหน่อยค่ะเห็นว่าเป็นมูเขามร้ามีมี่ร้านเอ็นร้านมมี่เต้องมีมาใช่ไหมคะตามกระแสไส้ช่วยขาต้อมี ก่อเมื่อวานค่ะเมื่อวานซึ่งไ,ได้มีโอกาสไปนะคะซึ่งเป็นเป็นครั้งแรกที่ถ่ายไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะแต่ว่าอ,องค์พระพรหมที่อยู่ที่อยู่ตรงตรงนั้นถ่าะไปไหว้อยู่เรื่อยๆแต่ว่าห่างๆไปหลายปีแล้วแต่คราวนี้ทั้งแต่ละทีมงานก็เรามีอะไรหลายอย่างที่ที่ทาด้วยค่ะไม่ไม่ได้ถึงขนาดว่ามูแต่ว่าตั้งใจไปไปขอพรเลยจริงๆขอพรว่าให้สิ่งสิ่งที่ลูกทั้ง ทำให้เราแบบมีจิตใจที่มุ่งมั่นแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ให้ให้ได้มากแล้วก็อย่าได้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคขอให้รับเรื่องอีกอย่าง<ม>ก็จะขอประมาณนี้ค่ะไม่ไขอเรื่องความรักเนาะเมันอยู่ในช่วงที่คนขอความรักมไม่ทาง่ตายจริง<ๆ>ใช่ใชเป็นกระแสแบบนี้แบบนี้แบบนี้ขอไม่ได้สนิทกัรเป็นอะไรบ้หน่อยไม่ได้ขอเลยจริงๆค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องของความรักเลยงานล้วนๆค่ะงานล้วนแล้วก็ ครอบครัวหน้าที่การงานการทำงานด้วยกันเพราะหลายคนเห็นทีพี่ตายเราทราบว่าพี่ตายได้ถือเล็บหรือเปล่าว่าไปขอคู่อาจะได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างงี้ยนะพี่ตายกระแตมันมาช่วงนี้รูปคนที่ชอบเอาไปขอให้แม่ก็คือไม่มีไม่มีค่ะไม่ได้ถือไปค่ะสยบข่าวลือนะแม่เนาะไม่ได้ขอใช่ไหมลืออย่างนั้นด้วยเหรอไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่ได้ไม่ได้ถือรูปใครไปแล้วก็ไม่ได้ขออะไรพิเศษแบบนั้นขอเริ่มอหม่ค่ะนักแสดงกระแตนักถือแม่แม่สนิทยังไง จริงจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในบ้านเราเนาะก็ก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะคะแต่ว่าเอาเอาเป็นบ้านในในแต่ละจังหวัดนะเพราโอกาสของตายมากกว่าว่าจังหวะนี้เราเราตั้งใจที่อยากจะไปขอพรแล้วเราอยู่ตรงไหนของประเทศไทยแล้วก็ตรงนั้นคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างซึ่งวันที่น้องทีมงานชวนนะคะแต่ก็อยู่กรุงเทพพอดีเราก็อ่ะช่วงนี้เราว่างเราเราไปขอกันดีกว่าน่าจะได้ รู้สึกสบายใจเพราะว่าแม้แต่ว่า,วา,วาเรือกเพลงเรืองการทำโชว์หรือว่าเลือกทำธุรกิจอะไรก็ตามแน่นอนปลายทางเรามีความตั้งใจเราก็อยากจะไปถึงเป้าหมายก็จริงแต่ว่าความกังวลมั่นจะเกิดขึ้นใน,นในในุกหน้าที่ในภุกอาชีพอยู่แล้วก็เลยคิดว่าไปสักหน่อยเราขอพรจากพ่อจากแม่เราขอพรจากครูบาอาจารย์หรือจากเพื่อนร่วมงานหรือคนที่มีประสบการณ์เราเราเราขอแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารูสึกว่าเออเราได้เป็นสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยว ด้านจิตใจเราก็ไปสักหน่อยพอไปแล้วเราก็รู้สึกสบายใจเห็นว่าเขาเล่มธุรกิจด้วยพูดถึงดีสอร์ทนี่ค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะนาไทนาตตอนนี้มีทําธุรกิจอยู่2อย่างนะคะพร้อมกันเลยตั้งแต่โควิดมานะคะที่หลายคนเห็นภาพนะคะตามโซเชียลก็จะเป็นนาไทนาต่านะคะซึ่งก็เป็นสไตล์แคมปิ้งแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆนะคะคนก็สามารถไปเจอกันได้ที่จังหวัดนครนายกนะคะใช้ชื่อว่านาไทนาตาค่ะถ้า เสาร์อาทิตย์ไหนถ้าแต่ไม่มีงานจ้างนะคะเราก็จะโพสโปรโมทให้ทุกคนได้ไปเจอกันเสาร์อาทิตย์นั้นนั้นแต่ก็จะต้อนรับทุกคนตลอดทั้งวันเลยนะคะก็เรียนเชิญนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งกุรกิจตอนนี้ก็ทำแชมพูผิดสุขขาวก็สามารถาไปอุดหนุนกันได้นะคะแต่ก็โพสต์ตามโซเชียลให้ทุกคนได้รับทราบก่อนหน้านี้ที่คือบอกว่ามี รื่องคนที่เข้ามาพักะะมีเกิดอานเสียหายอะไรต่างๆขึ้นจะต้องมีมาตรการในการควบคุมในการคนเข้ามาพักที่พักของเราตอนนี้ออกในมาตรการอะไรบ้างคะพี่ตาจริงๆกฎของที่พักใน,ในหลายๆที่ก็จะมีีคล้ายๆกันะนะคะอันดับแรกเลยเราก็จะเป็นพืน้นที่ที่เราอยู่ร่วมกับชุมชนด้วยนะคะรอดข้างเราก็อยู่กันไม่ได้ไกลมากอาจจะมี รีสอร์ทอื่นๆที่อยู่ใกล right. hmm. oh, right. ้เราแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่เขาอยู่มานานแล้วนะคะอันดับแรกเลยทั้งทีมงานเราด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนที่ไปพักเราก็จะตั้งกฎขึ้นมาว่าส่งเสียงดังนะคะแล้วก็หรือว่าถ้าจะฟังเพลงในการที่เราพอไปมันก็ธรรมดาเนาะเราไปพักผ่อนเราก็อยากฟังเพลงเราก็อยากรีแลกให้เจนที่ใช้เสียงได้นะคะเปิดฟังเพลงได้ก็จะกําหนดว่าไม่เกินสี่ทุ่มจะต้องงดใช้เสียงรวบกันแล้วก็ เราก็จะมีกฎอื่นๆในนั้นการรักษาความปลอดภัยของทีมงานของเรานะคะเราก็จะมีมกล้องวงจรปิดนะคะทีมงานของเราจะอยู่ทุกจุดเลยซึ่งก็จะพักร่วมกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ที่ไปพักที่นั่นนะคะแล้วก็เราก็จะมีสายตรวจที่คอยตรวจอยู่เกือบตลอดเวลานะคะซึ่งก็มาดูแลตลอดทุกวันอันนี้เราก็เราก็คิดว่าเราก็ให้ให้ความมั่นใจกับทุกคนได้ประมาณหนึ่ง เขาแปลว่าตอนนี้คนที่เข้ามาพากักต้องให้ความร่วมมืออย่างดีปัญหารถ้อยลงถูกไหมคะจริงๆเท่าที่มีคือน้อยมากนะคะ,ะน้อยมากๆเลยที่ทแฟนๆไปไปพักเนเรายังไม่ได้เจอปัญหาที่มันใหญ่มากๆอย่างเช่นแบบของหายอุปกรท์ทั์พัดลมหรือว่าแอร์หรือตู้เย็นเหลืออะไรไม่ไม่ไม่ไม,ม,มีคือแฟนๆไปพักคือน่ารักมากเลคะทุกคนไปพักคือน่ารักมากมน่ารักมากๆนะคะมีนิดๆหน่อยที่ค่ะแบบเป็นไปกันหลายๆคนอาจจะมีแบบ เด็กเล็กเด็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดไปรบกวนเต็มที่ค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณต่ายคุณ่คะกงนี้หน่อยนะคะ่กอหน่อยนะคะดตากล้อภาพติดตากล้องพี่่ายครับคาอตรงนี้นึงคือมาหนึ่นะคะนี่ตรงนี้นะคะกล้องหนูนะคะพี่าย พี่ใครสวยมากแต่ตรงนี้นะคะ